สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกะหรี่รีแคป วันนี้เราก็มาตามสัญญานะ ที่เราบอกว่าจะจัด top 10 นางสาวไทยปี 2565 ให้ แต่จะเป็นการจับที่ไม่มีบอกว่าใครจะเป็นคนมงนะคะสำหรับแค่คนที่ผ่านเข้า top 10 ในใจของเราเฉยๆ และในใจของทีมงาน มาเริ่มกันเลยที่คนแรกนะคะ คนที่ 1 MT 16 นิต้ามณิตา หรือว่าเรียกง่ายๆว่าพี่นิต้านั่นเอง ที่เราให้นิต้าพี่หรือพี่นิต้า เพราะทีมภูเก็ตเขาปังกันอยู่แล้ว เรื่องการส่งนางงามแล้วก็มงเนาะและพี่นิต้า มีความสวย มีความฝอและมีความเป็นกันเองเหมือนกับพี่ด้า และพี่นิต้าก็นิสัยดีมาก ถ้าถามนะคะว่า นิสัยดีเกี่ยวอะไรกัน นี่บอกเลยว่าเกี่ยวถ้าคุณนิสัยไม่ดี คุณก็มงไม่ได้นะจ๊ะ จะบอกให้ แต่พี่นิต้าคือแบบว่า the best นิสัยดีมาก น่ารักเป็นกันเอง บอกเลยพี่นิต้ามณิตา มง ง่ายมาก มีสิทธิ์มงสูง มาต่อคนถัดไปกันเลย ขวัญใจคนภาคนั่นเองนะคะ ก็คือ MT 23พี่ฮันนี่พัดสอน เพราะว่าที่ให้พี่ฮันนี่พัดสอน เพราะตั้งแต่เดินเข้ามาวันแรก เรื่องชุดอะไรนั้นคือสุดปัง ปังปังปังปี้ทำให้เราเห็นมีความเป็นพี่แพรว และพี่ฮันนี่พัดสอนดูมีออร่า มีความงาม และมีความมุ่งมั่นน่าดึงดูดมาก ๆ เราจึงให้พี่ฮันนี่พัดสอนอยู่ใน top 10 ของเราด้วย มาต่อคนถัดไปกันเลยนะคะ คนที่ 3 MT 18 นิดา วนิดา ดอกกุหลาบ หลายคนคงรู้จักคนนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นผู้เข้าประกวด MUT 2021 หนึ่งเลยนะ เดินดี ดูมีออร่า มีใบหน้าที่หวาน และสามารถขึ้นบนเวทีและฆ่าทุกคนบนเวทีตายได้เลย คนนี้น่ากลัวจริงๆ คนต่อไป MT 06 มุก อัญพัฒน์มีความสวยคม และไม่ยากที่จะมง ออกไปแนวหน้าไทย ผิวสีน้ำผึ้ง ผิวสีนี้เป็นผิวสีที่ดีนะ และเหมาะกับพี่เขาเองด้วย มีความโดดเด่นที่สูงมาก มาคนต่อไปกันเลยนะคะ MT 08 กีรดา มีความสวยแซ่บคมอยู่ในตัว และมีความเป็นสายฝอ สายฝอที่เราว่ามีความออกลูกครึ่ง แต่งหน้าลุคไหนรับรองว่าเลิศจะสายหวาน สายเผ็ด สายฝอ สามารถเป็นนักแสดงได้ด้วยเลยนะคนนี้บอกเลย สุดจัดประหลัดบอกนะจ๊ะ รอดทุกลุคแน่นอน คนต่อไป คนที่ 6 MT 13 พีพีรยา ที่เลือกคนนี้เข้า เพราะมีความเป็นนักแสดงนางแบบมีใบหน้าที่หวานและเผ็ดสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะนักแสดง นางแบบนางเอก ทุกลุคก็ได้หมดคนนี้ปัง มาที่คนต่อไปกันเลยนะคะ คนที่ 7 MT 19ไข่มุก วริษา คนนี้เหมือนกับพี่พีพีรยาเลยนะคะ เพราะมีความเป็นนักแสดงนางแบบนางงามแต่มีความเป็นลุคหวาน สามารถเป็นนางเอกได้ มาที่คนต่อไปกันเลยนะคะ คนที่ 8 MT 14 ดิสนีย์ที่เลือกคนนี้เพราะตอบคำถามดีแน่นอน มีความเลิศ มีความปัง และอีกอย่างเป็นตัวเต็งด้วยนะจ๊ะคนนี้ บอกเลยมีสิทธิ์มง ไม่พูดเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีทิฏฐิ มาต่อที่คนที่ 9 กันเลยดีกว่าค่ะ MT 17 อธิชา บอกเลยคนนี้หน้าสวยดูแพงลูกคุณหนู มีความหน้าไทยและลูกครึ่งอยู่ในตัว ไม่พูดเยอะดีกว่า ไม่มีทิฏฐิเลยจ้า มาต่อกันที่คนถัดไปนะคะ MT 15 โบนัสที่คำพร คนนี้นะสามารถเข้าท็อป 10 ได้ง่ายมาก 1. มีรอยยิ้มที่สด มีความใสฝอลูกครึ่งมีเสน่ห์ มาในลุคนักธุรกิจที่สวยเพชรตาช ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการจัดโพลท็อป 10 ของเพจกะหรี่ขี้เผือก เป็นครั้งแรกที่เราจัดโพลก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ เราจะไม่จัดอันดับนะคะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์มง อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับทีมงานกะหรี่ขี้เผือก เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ